สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันเด็กแห่งชาติ มาเลาะท่งแต่เช้าพี่น้อง หาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าก่อน 6 โมงกว่าๆ จะ 7 โมงแล้ว เลาะท่งนาแต่เช้าเบิ่ง ข้าวเพิ่นงามๆ คลองหน้าบ้าน น้ำก็แห้งหมดแล้วพี่น้อง น้ำในคลอง หาสูดอากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ยามเช้า ขี่มอไซค์เลาะเล่น เบิ่งข้าวเพิ่นก่อน ข้าวงามๆ พี่น้อง เบิ่งต้นอิหยัง ต้นผักเสี้ยนต้น ต้นผักเสี้ยน เอาไปเฮ็ดส้มนี่เนาะ เต็มอยู่ ทักทายวันเด็กแห่งชาติพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง ออกมาเลาะจักคราวแล้ว แล้วจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ